อ้าวชื่ออะไรดังๆ
พรชุดาเบญจวรรณค่ะ
อ่าปัญหาชีวิตคืออะไร
ก็ เป็นไทรอยด์แล้วก็เบาหวาน แล้วก็ติดขัด
ไทรอยด์เบาหวาน
ค่ะติดขัดเรื่องการเงินค่ะ แล้วก็หัวไหล่เนี่ยนอนแล้วเขาจะ บางครั้งก็ปวด
อ่าเจ็บแขนเจ็บเจ็บเจ็บไหล่เจ็บสะบักข้างหลัง
ตรง ค่ะตรงเนี้ยตรงเนี้ยค่ะ
อ้าว แล้วมีอะไรอีก
ก็ คู่ครองค่ะ
เรื่องคู่ครองค่ะ
คู่ครองก็มีปัญหาอีก
ค่ะ
แล้วมีอะไรอีก
แค่นั้นค่ะ
แค่นั้นครับ
แค่แค่นี้นะ
การงานการเงินโอเค
ไม่ดีครับ
การเงินติดขัดก็เป็นหนี้ค่ะเป็นหนี้เขาเป็นหนี้เขาค่ะ
การเงินติดขัดอ้าว ท่านเทวดา เขาไปทำเรื่องแท้งมาหนึ่งรายการ แล้วมีกุมารอีกหนึ่งรายการ รับขันนวดมาอีกหนึ่งรายการ ทั้งหมดยังมี อิทธิพลอยู่หรือเปล่า
ขันนวดใช่ไหมท่าน
ขันนวดขันนวด
แล้วนวดอยู่หรือเปล่าเล่าแล
ไม่ได้นวดเลยค่ะไม่ได้นวดเลย
นวดอยู่ป่ะ
ไม่นวดแล้วค่ะ
ไม่ได้นวดเลย
ไม่นวดแล้ว
เรียนมาก็ไม่ได้นวด
เลิกนวดไปแล้ว
ไม่ได้นวดเลย
ไม่ต้องนวดเลยนะ ไม่เหมาะกับเจ้าเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ทางชีพนี้นั่นแน่
อ่า ณเวลานี้ต้องให้แก้จุดไหนบ้างมีเรื่องเด็กแท้งกับกุมารใช่หรือเปล่าสองจุดนี้
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อ่าสองจุดนี้เธอพร้อมจะแก้เปล่า
อ๋อ
พร้อมจะแก้ให้ต้องใช้อะไรบ้างทำอะไรบ้าง
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมเอ่ย
ค่ะ
เด็กหนึ่งคน
สิบห้าวันเลยนั่นแหละหนอ
กุมารอีกหนึ่ง
กุมารอีกหนึ่งนั่นแน่ สิบวันแท้นั่นแหละท่านเอ๋ย
รวมเป็นยี่สิบห้าวันโอเคเปล่า
โอเคค่ะ
อ้าว ยี่สิบห้าวันก็พร้อม
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ่ย
ผู้ชายค่ะ
ครับผมหลวงตา
เธอเป็นลูกแท้ใช่เปล่า
ครับ
อ่า ชื่ออะไรบอกมา
ประธานครับ
ชื่อประธานค่ะ
ประธาน
เป็นประธานไปแล้วอ้าว แล้วกุมารชื่ออะไร
กุ้งทองครับ
กุ้งทองครับ
ถุงทอง
กุ้งครับ
กุ้งอ่ะดวงตา
กุ้งเหรอ
กุ้งทองครับ
กุ้งที่มีกล้ามหนีบหนีบอ่ะ
เออกุ้งทองอ้าวประธานกับกุ้งทอง
ครับ
กินอะไรบอกไป
มันไม่กุ้งธรรมดานะต้องกุ้งทองด้วย
เออดีละ กินอะไรบอกไป
กินข้าวหลวงตาที่บอกว่ากินผัดไทยน่ะหลวงตาหลวงตายัดไส้ด้วย
ว่าไป เหรอ อ่าอ่าอ่าพร้อม
กินปลาท่องโกกินสปาเกตตี้ กินสตรอเบอรี่
อ่านก็
กินเยลลี่ด้วย
อ้าวน้ำหนม
น้ำหนมเหรอหลวงตา
เซเว่นเซเว่นอีเลฟเว่น
เซเว่นเต็มร้านเลยนะหลวงตานะ
ตกลงอะไรน้ำหนมเซเว่นหรือเปล่า
ก็เซเว่นมันเต็มร้านเลยนะเหมาหมดเลยเหรอ
ไปเหมาให้เยอะที่สุดแล้วกันไหนๆได้แล้วไง ไหวเปล่า
คะ โอ้โหอะไรแล้วหลวงพ่อว่าอะไรนะ
ซื้อของในเซเว่นนะคะ
อ่าไปซื้อของกินของขนมกับน้ำเซเว่นอีเลฟเว่น
อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่าโอเคซื้อเยอะๆหน่อยใช่ไหม
ครับ
โอเคตามนี้
ครับ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเอาครับหลวงตา
เอาลายบอกไป
หลวงตา ดูเด็กแว้นดีไหมอ่ะ
ชุดเด็กแว้นค่ะหลวงพ่อ
ตัวเราเป็นหญิงเป็นชายวะเนี่ย
ก็ผู้ชายไง
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายค่ะหลวงพ่อ
อ๋อแว้นเหรอ ผู้ชายมีแว้นเหรอ อ๋อมอไซค์อ่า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 
วิ่งมอไซค์ครับ
อ๋อนั่นมัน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 สกอยเหรอ
แต่หลวงตาไม่เคยได้ยินนะ
ถ้าผู้หญิงก็สกอย
สกอยอะผู้หญิงแต่ว่าเด็กแว้น
เอ่อกอยหญิงอ่าแว้นชาย อ่าอ่าอ่า
ตา เดี๋ยวเอามาข้างหน้าเลยดีไหม
โอเคโอเคอ่ะเด็กแว้น
ตาได้รู้จักนะ มอไซค์สองคันนะหลวงตา
อ่าไปซื้อมอเตอร์ไซค์ไอเด็กเล่นมาสองคัน อ้าว
หลวงตาต้องการเวลาไหนอ่ะ
ทำไมกะ
อ้าวมาแว้นให้หลวงตาดูไง
เราไม่ต้อง แค่นี้ปู่ก็ตายอยู่แล้วอ้าว
ไม่ดูหน่อยเหรอ
ปล่อยสัตว์ ปล่อยสัตว์
มีโชว์ด้วยนะ
เหรอ
หาขึ้นไปบนเบาะหมอบเลยนะ
นอน
อ๋อ ยืดยืดยืดขาเปล่า
ใช่หลวงตา
<laughs> อ๋อ
แล้ว แล้วก็เอามือกด
เหรอ
เอามือกดเกียร์
เหรอ
ขึ้นมาหลวงตา หลวงตาสนใจไหม
เอ้ยนี่นี่ไปซ้อมมาแล้วเหรอ
ซ้อมแล้วหลวงตา
อ่า
เนี่ยหลวงตาสนใจไหมถนนตรงๆเลยดี
ถนนไหนว่างๆเดี๋ยวเจอกันเหรอ
ครับ
อย่ามาถนนนี้นะไปไกลๆเลย
ตอนนี้ไม่ได้เหรอ
ถนนนี้ไม่ได้เขาปฏิบัติธรรมกันอยู่
เสียงดัง
ไปไกล
หลวงตาอยากได้เสียงท่อแบบไหนอะบอกผมได้เลย
ไม่เอาแล้วปวดหัว
ท่อแต่งท่อแต่ง
เอาแบบดังแบบ
ไม่ต้อง
ลืมไม่ลง
ลืมไม่ลง
หรือว่าลืมค้างคืนหนึ่ง
อ๋อมีแบบมีแบบลืม
หรือว่าลืมค้างหนึ่งเดือนก็ได้นะหลวงตา
มี มีแบบกลับถึงบ้านแล้วก็ยังด่าไม่จบเลยใช่ไหม
ได้
อ่า
ข้ามเป็นปีก็มีหลวงตา
อ่า
ตายแล้วยังขุดขึ้นมาด่าก็มี
ไม่เอาไม่เอาเอาไปที่อื่น หนวกหู
นะ
เอา
ใหญ่นะตา ตาดูหนูหน่อย
นี่
น้ำใหญ่
นี่คืออะไรวะท่าอะไร
กล้ามใหญ่ครับ
อ๋อเหรอ มอไอไอไอแว้นนี่มันต้องมอไซค์เล็กไม่ใช่เหรอ
มอไซค์ได้หมดครับ มอไซค์พุท
พูดกับหลวงตาไม่รู้เรื่องเลยมันคอยแล้ว
รถ
ไอเขาไอร้อยซีซีเขาเขาแต่งไม่ใช่เหรอ
เล็กรถใหญ่ได้หมด ร้อยห้าสิบซีซีกำลังดีครับ
อ๋อเหรอห้าสิบซีซีเหรออ่า
ไม่รู้เรื่องเลยหลวงตาเนี่ย
เมื่อก่อนเขามีแต่รถร้อยซีซีแล้วก็แต่งกันใช่เหรอ
ครับ
โอ้ยนั่นช้าไม่ได้เรื่องหรอก
อ๋อเหรอ
ถ้าสมัยก่อนก็พวก ที แซด อาร์ อะไรพวก
เหรอ อ่าอ่าอ่าพร้อมไปแข่งใช่ไหม
พร้อมครับ
อ่าไปเป็นหมู่คณะ
ครับ
ไปรบกวนชาวบ้าน
ไม่นะ
แล้วทำไมตำรวจมันถึงตั้งด่านจับ
ตำรวจห่วงความปลอดภัย
อ๋อไปดูแลเรา
ใช่ครับ
แล้วก็จับไปในกรงด้วยเลย
คือไม่จับหลวงตา เชิญไปครับ
เชิญเขาอยู่ในกรงก่อน
เชิญไปอยู่ในกรงก่อน ไม่จับ
เยอะป่ะเขาจับเยอะป่ะวะ
เป็นบางบางแล้วแต่
บางถนนที่เขาไม่อนุญาตมึงไปขับเขาก็จับ
เป็นร้อยก็โดนเป็นร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อนี่โดนเป็นพวกเลยเหรอเต็มโรงพักเลยเหรอ
เป็นเป็นกลุ่ม
มันก็ไปปาร์ตี้กันในโรงพักต่อ
ครับ
อ๋อ อ้าว ลูกชายมันแว้นเว้ยคราวนี้เขาจะให้ไปเกิดแล้วไม่ต้องไปแว้นเว้นอะไรกันเอา อะไรว่าปล่อยสัตว์ได้ไหมยัง
หลวงตาอย่าลืมชุดเด็กแว้นนะ
เออเดี๋ยวเขาจัดให้ปล่อยสัตว์แล้วยัง
นะครับ
อ่าปล่อยไป
แล้วมอเตอร์ไซค์อะหลวงตา
อ๋อนี่ไอ้พวกนี้มันมีอารมณ์
มอไซค์ให้แล้วไงสองคัน
พวกนี้มันอารมณ์ค้างเรื่องมอเตอร์ไซค์เหรอ
ครับ
เหรอนั่งนอนกินอะไรมันจะคิดถึงมอเตอร์ไซค์เหรอ
ใช้รถมาเลย
โอ้ยอยู่กับตารถครับพวกนี้ทั้งวันคืน
เหรอ ทั้งวันทั้งคืน
สมัยผมเรียนน่ะ
เหรอ
เพื่อนเพื่อนเล่นโอ้โหทั้งวันทั้งคืน
นั่น นั่น นั่นนั่น
มีเปล่าวะที่บ้าน
ไม่
แถวบ้านมีเปล่า
ไม่มีหลวงพ่อ
มันไปดูที่ไหนมาวะเนี่ย
โอ้เยอะแยะหลวงตา
เหรอ
นี่ถ้าเกิดมาคงอย่างนี้เนาะ แต่ไม่ได้ทำแท้งนะหลวงพ่อเขา
อ่าอ่าอ่า คือที่มองหน้านี้นะว่าท้าแข่งใช่ไหม
<laughs>
ถ้าคุณเจ๋งมาเจอกัน
ใช่
เหรอ แล้วมีพนันเปล่าวะ
มันก็มี
ก็
บางทีก็
ต้องมีบ้าง แล้วใครชนะ แล้วใครชนะเอาสาวซ้อนท้ายไปด้วยป่ะ
ใช่ได้สกอยได้เด็กสกอยด้วย
อย่างนั้นเหรอ นั่นคือกติกาเหรอใครแพ้เสียแฟนเหรอ
ใช่
โอ้โห
<laughs> ตายครับ
อ๋อมันไป อ๋อมันไปล่าแฟนนี่หว่า
อืมชีวิตมันมีรสชาติหลวงตา
เหรอ จริงๆว่าเขาใครแพ้นี่
มีจริงครับมีจริงครับ
ใครแพ้นี่ต้องผู้หญิงต้องไปอยู่คันนั้นเลยเหรอ
ใช่แต่ต้องผู้หญิงต้องเห็นเห็นร่วมด้วยนะ
อ๋อ อ๋อเหรออ่า อ่าอ่าอ่า
แชร์ประสบการณ์หลวงตาอย่าคิดอะไรมาก
อ่าสังฆทานหนึ่งชุดเดี๋ยวไปแว้น ไปแว้นถูกที่แว้นผิดที่เดี๋ยวไปแว้นอยู่ในกับปู่พญายมราชเนี่ย
โอ้ ไม่หรอกหลวงตา
รบกวนชาวบ้านชาวบ้านเขาสาปแช่ง
อ้าว
เอาซวยเลยการนี้ เขาไม่ต้องนอนบางคนคนแก่เขาป่วยเด็กกำลังจะนอนคนอ่านหนังสือมันก็ไปแว้นไปแว้นมาอย่างเงี้ย
ไม่เห็นมีใครบอกเลยหลวงตา
เขาบอกไม่ทันไปแล้วไง
อ๋อ
หนวกหูจะตายมันขับปื้อไป แล้วคนป่วยก็ นอนไม่ได้ตื่นคนที่นอนหลับยากแล้วก็ไม่ต้องนอน เด็กก็ร้องจ้าขึ้นมา คนอ่านหนังสือก็ไม่อ่านดีกว่าหนวกหู สร้างความ เดือดร้อนให้ชาวบ้าน และเขาก็อธิษฐานไปส่วนใหญ่มันก็อธิษฐานแบบนี้นะ ขอให้มันเนี่ยนะ เข้าใจป่ะ
ตั้งใจฟังอยู่
อ้ำไปทำความเดือดร้อนไงใช่ป่ะส่วนใหญ่มันก็จะอธิษฐานแบบไม่ค่อยเป็นมงคลเท่าไหร่
ยังไงหรอ
ขอให้มันไปอะไรวะ
ตายหาไปหงแล้ว
เออเนี่ยเนี่ยเคยได้ยินนะป่ะ
ไม่เคย
เขาก็พูดกันนั่นแหละ
มันจะบอกว่าโอ้ดูอีหานี่มันขับรถเก่งจังเลยเสียงดังดีเนี่ยเขาชมนะหลวงตา
ไม่พวกเดียวกันมันชม แต่พวกที่คนที่เขาไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาก็ขอให้มันไปตายอะไรนะ
ตายหาไปหง
เออตายโหงตายหาที่ไหนก็ไป
แต่ไม่เห็นตายนะหลวงตา
ยังไม่ตายแต่ก็ไม่นาน พอชาวบ้านเขาสาปแช่งกันไง
แต่บ้านปากไม่ดีเลยนะ
เขาให้ มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ เขามีกฎหมายว่าจะรบกวนเสียงชาวบ้านได้ไม่เกินเท่าไหร่ไอ้บริษัทเขาก็ออกกฎแล้วก็ออกรถมาตรงเป๊ะถ้าขับตามที่บริษัทเขาผลิตมาไม่มีปัญหา แต่นี่ไปแต่งไปคว้านไปผ่าไปอะไรให้มันดังไปถึง ทั้งตำบลเงี้ยเขาด่ากันเด็ก ความสุขเราแต่ความทุกข์คนอื่นเขา แล้วมันหลายๆบ้านมันมันรวมตัวกัน อธิษฐานสาปแช่ง ส่วนใหญ่เนี่ย ล้มทั้งนั้นแหละพอล้มปั๊บก็ไปอะไรรู้ป่ะ ผ่าสมอง เด็กวัยรุ่นเนี่ยนะ ผ่าสมองนี่นะเยอะมาก เลือดเลือดคลั่งในสมองใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ออกมาก็เออเออ แล้วนอน
น่ากลัวจัง
อันนี้วันนั้นก็มาคนหนึ่งแม่ก็ใส่รถตู้มาเลย พอเป็นไรอ่ะลูก ลูกไปขี่มอเตอร์ไซค์มาเลือดข้างสมองผ่าออกมา
เรื่องจริงเหรอหลวงตา
เรื่องจริงเนี่ยเพื่อน เพื่อนหลวงตาเองนี่แหละตอนสมัยวัยรุ่นโหมัน มันบิดแบบไม่คิดชีวิตเลย ต้องรถแรงๆด้วยนะ
ถือว่าฝีมือมันใช้ไม่ได้นะ
ไม่รถแรงๆด้วยมันก็โหมันแบบมันซอกแซก อัดหลัง
สิบ
สิบไอ้ละวะรถเมล์ปึ้งปั๊บ พ่อแม่พาไปโรงพยาบาลหมอบอกเลือดข้างในสมอง ผ่ามาอยู่ได้ไม่นานตาย อายุครึ่งไม่ถึงยี่สิบเลย นี่คือเรื่องจริงอย่าห้าว แล้วเดี๋ยวจะเหี่ยว <laughs> เพราะเจอกันมาเยอะแล้ว
บางคนนี่
มอเตอร์ไซค์มันไม่มีความปลอดภัยหรอก
งั้นเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์เป็นรถใหญ่ก็ได้ หลวงตา
เออฉลาดใช้ได้
อย่างน้อยนะมันชนขึ้นมายังมีรถใหญ่นะหลวงตา
อ่าให้มันรู้บ้าง เพราะว่าเราก็ชอบกันสมัยก่อนไปซ้อนกันมันเท่โอ้โห ไปตายไม่รู้กี่คีแล้ว ไม่เอาดีกว่าโง่อ่ะไม่ฉลาดหรอ
เอารถใหญ่ดีกว่านะ
อย่าไปเสี่ยงเลยชีวิตยังมีค่าตามนี้แล้วชาวบ้านไม่ด่าด้วย
ครับ
เพราะมันขี่อย่างนั้นอ่ะชาวบ้านแช่งมันทุกวันเลยในซอยอ่ะมันก็อัดเอ็นเอ็นเอ็นชาวบ้านก็แช่งมันไม่นานมันไปชน ไอ้หลังรถเมล์ตายเลยแบบว่าหัวสมองก่อนเข้าโรงพยาบาลก่อนแล้วก็ผ่าเลือดอะไรในสมอง แล้วสุดท้ายก็ตาย
อืม ไม่เอาดีกว่า
นั่นแหละนี่คือนี่นี่คือเรื่องจริงนะขอบอกไม่ใช่แบบว่าเรื่องแต่งนะเว้ย
เอารถใหญ่ดีกว่า
นี่คือเรื่องจริงวันนั้นก็มาที่นี่คนหนึ่งอ่ะแม่เขาบอกว่าลูก
คิดว่าหลวงตาคงไม่โกหกหรอก
ไปโกหกทำไมแล้วถามแม่เขาเป็นไรอ่ะ ลูกเขาเดินไม่ได้ลูกเขาขยับตัวไม่ได้เป็นอะไร มอเตอร์ไซค์คว่ำเป็นไงไปแข่งแข่งมา ไม่แข่งเราก็แบบแว้นอย่างนี้แหละตามนี้ขอให้โชคดีตั้งสติได้เป็นผู้ใหญ่ดีๆดีกว่า เข้าใจไหมลูกอย่าสนุกสนาน
ครับ
เขาสาปแช่งนะมันติดตัวด้วยจะบอกให้
ครับ
แล้วติดตัวมันมันมันจะตามเรา
แล้วที่ซ้อมมาทำไงอะหลวงตา
อะไรนะ
ที่ซ้อมมาทำอย่างไร
ซ้อมมาเนี่ยนะเราก็ทิ้งมันไปแล้วถ้าเผื่อว่าเรา สนใจจริงเราก็ไปเข้าสังกัดเลยที่เป็นสนามแข่งเลย
เงินไม่พอสิหลวงตา
ฝึกฝึกไปก่อนไปเช็ดรถให้เขาก่อน
เช็ดรถเหรอ
เออนั่นแหละไปอยู่กับวงการเขาจริงๆจังๆให้เขาแบบว่ามีการเรียนการสอนมีสนามที่ถูกต้อง เข้าใจเปล่า
อ๋อ
ไหนๆทำก็ทำมาตรฐาน ไม่ทำแบบข้าง
งั้นต้องขอตังค์หลวงตาแล้ว
อันนี้แหละครับผลได้ เราไม่มีอาชีพนี้ตามนี้
ครับ
ขอให้โชคดีมีสติมีปัญญา
ครับหลวงตา
ทำให้เป็นประโยชน์บ๊ายบายไปได้
หลวงพ่อคะ
ครับหลวงตา
ปล่อยสัตว์นะคะปล่อยสัตว์
บริษัท
ปล่อยอะไรบ้างไม่อยากจะปล่อยอะไรใช่ไหมตอนนี้ <laughs> อ่าปล่อยอะไร
ไปว่าอะไรครับ
อ่าปลาไหลจะได้ลื่นไป
แล้วก็หอยขมครับ
อ่าปลาไหลห้าตัว
ปลาไหลสิบตัว
ปลาไหลสิบตัว
สิบตัวหลวงตา
หอยขมกิโล
หอยขมกิโล
สามโล
อ่าหอยขมสามปลาไหลสิบเหรอ
ครับ
อ่าตามนี้
สังฆทานได้ยัง
ทำได้เปล่า
งั้นเปลี่ยนจาก
ได้
สังฆทานหนึ่งชุด
มอเตอร์ไซค์เป็นรถใหญ่นะ
อะไรนะเปลี่ยนเป็นรถดีกว่า
ครับ
แม่มอไซค์ละ
แล้วก็เริ่มบวชค่ะหลวงพ่อ เริ่มบวชคุณแม่
เริ่มบวชเมื่อไหร่จ๊ะ
บทวันนี้เตรียมของมาแล้วหลวงพ่อ
เริ่ม
วันนี้เตรียมของมาแล้วครับ
อ๋อนี่เตรียมการมาแล้วอ่าสบายใจได้บ๊ายบาย
เปลี่ยนเป็นรถใหญ่นะมอเตอร์ไซค์ไม่เอา
ครับ
หนูวางวาง
แล้ว
ไป
พ่อนะ
ครับหลวงตา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ลาครับหลวงตา
โชคดีลูกเอ้ยเออกลับตัวได้ทัน